สิทธิ์แห่งวัดสวนขันหรือว่าวัดจันดี ตำบลช้างกลางอำเภอฉวาง จังหวัดพระนครศรีธรรมราชครับ เมื่อเอ่ยนามของพ่อท่านคล้ายนี่ชาวไทยภาคใต้เป็นต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีเพราะว่าชื่อเสียงและเกียรติคุณของท่านเป็นที่เล่าลือ แล้วก็ยอมรับกันอย่างกว้างขวาง หากมีการจัดลำดับชั้นนี่ท่านจะเป็นรองก็อยู่แต่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้เท่านั้นแหละ เกียรติคุณอันโดดเด่นชนิดเป็นหนึ่งไม่มีสองของพ่อท่านคล้าย เป็นไปเรื่องสัจจวาจาจนประชาชนทั่วไปพร้อมใจกันขนานนามให้กับท่านว่าท่านเป็นเทพเจ้าผู้มีวาจาสิทธิ์ เพราะท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่รักคำสัตย์ยิ่งกว่าชีวิตของท่าน ความเป็นผู้เคร่งศีลเคร่งธรรมถือคำสัตย์เป็นใหญ่เสมอมา ทำให้เกิดเป็นบารมีธรรมบันดาลให้คำพูดของท่านศักดิ์สิทธิ์ กล่าววาจาใดออกมาแล้วก็เป็นจริงตามวาจาที่ท่านกล่าวทุกครั้ง คำพูดของท่านจึงเป็นทั้งสุดยอดแห่งความปรารถนา อยากจะให้ท่านประสาทพรให้เป็นผู้มั่งมีสีสุขชีวิตเจริญก้าวหน้าทั้งเป็นที่หวาดกลัวยำเกรง เกรงในคำตำหนิติเตียนจากท่าน ซึ่งจะทำให้ชีวิตตนต้องผกผันตกต่ำ ผู้ที่เข้าหาท่านจึงมีความระมัดระวังให้เป็นอย่างยิ่งจะไม่กล้าทำสิ่งใดให้ท่านตำหนิเอาได้ พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นี้ท่านมีนามเดิมว่าคล้าย นามสกุลศรีนิน เกิดเมื่อวันอังคารขึ้น10ค่ำเดือน4ปีจอตรงกับวันที่16มีนาคมพุทธศักราช2417ที่บ้านโคกกระทือหมู่ที่10ตำบลช้างกลาง ตำบลช้างกลางในปัจจุบันเป็นตำบลหลักช้างแล้ว อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านเป็นบุตรของนายอินและก็นางเนี้ยวศรีนิน มีพี่สาวอีกคนหนึ่งที่เติบโตมาด้วยกัน พออายุได้10ขวบผู้เป็นพ่อก็จ้างครูมาสอนอักขระสมัยแล้วก็หนังสือไทยให้ที่บ้าน จนอ่านออกเขียนได้ทั้งภาษาไทยภาษาขอม แล้วก็ต่อมาเมื่ออายุได้13ปี โยมแม่ของท่านนำไปฝากเรียนวิชาเลขในสำนักของนายขำ ซึ่งอดีตเคยเป็นเจ้าอาวาสวัดทุ่งปอนหรือว่าวัดจันดี ครั้นอายุประมาณ 14-15 ปี ท่านต้องประสบเหตุการณ์สำคัญในชีวิตโดยครั้งนั้นท่านไปกับนายซ้ายเพชรฤทธิ์พี่เขยของท่าน ไปถางป่าทำไร่กันที่ตำบลมะม่วงเอ็นอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ คราวหนึ่งพี่เขยโค่นต้นบุกหยวก โดยท่านนั่งอยู่บนขอนไม้ที่โค่นแล้ว ก็เลยถูกต้นบุกหยวกที่พี่เขยโค่นหักลงมาถูกที่หลังเท้าข้างซ้ายถึงกับแตกละเอียด ได้รับความเจ็บปวดทรมานมาก ด้วยกำลังใจที่เด็ดเดี่ยวเมื่อพิจารณาแล้วเห็นว่าเท้าของท่านสุดที่จะเยียวยารักษา จึงใช้มีดที่ลับคมดีแล้วตัดปลายเท้าออกเหลือแค่ข้อเท้าด้วยมือตนเอง ทำให้ท่านต้องใช้ไม้เท้าค้ำเดินมาตั้งแต่บัดนั้น อยู่มาอายุได้16 ปี ท่านบรรพชาที่วัดวังม่วงอำเภอฉวางซึ่งมีพระอาจารย์ทองปทุมสุวรรณโน เป็นเจ้าอาวาส โดยพระอาจารย์กลายเป็นพระอุปัชฌาย์ เป็นสามเณรแล้วก็เรียนวิชาอยู่กับพระอาจารย์ทองที่วัดวังม่วง หลังจากเป็นสามเณรอยู่4 ปีมีอายุครบบวชท่านก็ชวนเพื่อนสามเณรด้วยกันชื่อสามเณรย้อย เข้าพิธีอุปสมบทที่โบสถ์น้ำของวัดวังม่วงนั่นเอง โดยพระอาจารย์กลายคงสุวรรณโนวัดหาดสูงเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์สังสิริรัตน์วัดไม้เรียวเป็นพระกรรมวาจาจารย์ แล้วก็พระอาจารย์ทองประทุมสุวรรณโนวัดวังม่วงเป็นอนุสาวนาจารย์ โดยมี พระอาจารย์ล้อมธีระโชโตวัดวังม่วงเป็นอาจารย์ผู้ให้สรณคมแล้วก็ศีล ได้รับชื่อฉายาจากพระอุปัชฌาย์ว่าจันทสุวรรณโนภิกขุ หลังจากเป็นพระภิกษุแล้วได้ไปศึกษาพระธรรมอยู่ที่วัดทุ่งปอน2 พรรษา ในปีพ.ศ. 2441 จึงได้ไปศึกษาเพิ่มเติมในสำนักของท่านพระครูกาแก้ว หรือว่าพระครูศรี ที่วัดหน้าพระบรมธาตุอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช จากนั้นในปีพ.ศ. 2443 จึงได้ไปศึกษากรรมฐานกับท่านพระอาจารย์หนูวัดสามพัน ตำบลอีปันอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี จนกระทั่งมีความรู้แก่กล้าจึงได้เดินทางกลับมาอยู่ที่วัดหาดสูงจังหวัดนครศรีธรรมราชกับท่านพระอาจารย์กลาย ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ ตอนนั้นเป็นปี 2445 ซึ่งการมาอยู่กับท่านพระอุปัชฌาย์ครั้งนี้ท่านได้รับการทบทวนวิชาความรู้ ทั้งในส่วนของพระปริยัติธรรมบาลี การปฏิบัติกรรมฐาน แล้วก็ต่อเติมวิชาพุทธเวทไสยเวทคาถาอาคมต่างๆ จนกระทั่งมีความรู้เป็นที่เยี่ยมยอดหาใครเปรียบได้ยาก ฝึกฝนทบทวนวิชาการอยู่กับพระอาจารย์กลาย ซึ่งเวลานั้นท่านมีตำแหน่งเป็นเจ้าคณะแขวงอำเภอฉวางอยู่ได้3 ปี ในปีพ.ศ. 2448 พระอาจารย์กลายก็เสนอชื่อท่านไปยังเจ้าคณะเมืองคือท่านเจ้าคุณพระรัตนทัตมุนีปริญญา ครั้งยังดำรงสมณศักดิ์ที่ท่านเจ้าคุณสิริธรรมมุนี แต่งตั้งท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดสวนขันแทนท่านปลัดคงที่ลาสิกขาไป ตามคำร้องขอของบรรดาญาติโยมชาวบ้าน พระผู้ใหญ่ก็เห็นชอบด้วยจึงแต่งตั้งท่านอยู่ในฐานะที่ว่านี้ ในปีพ.ศ. 2448 นั้น เมื่อได้มาอยู่เป็นเจ้าวาดที่วัดสวนขันแล้วประกายแสงแห่งความเป็นอัจฉริยะยอดของพระภิกษุสงฆ์ของเมืองใต้ก็เริ่มฉายแสงเปล่งประกายขึ้น เพราะท่านคล้ายได้ปฏิบัติหน้าที่ตามฐานะของท่านอย่างแข็งขัน ทั้งการพัฒนาวัดพัฒนาคน เป็นผู้นำแล้วก็ที่พึ่งของบรรดาญาติโยมทั้งหลายอย่างสุดความรู้ความสามารถที่ท่านพึงมีโดยไม่เห็นแก่ความทุกข์ยากลำบากที่ท่านจะได้รับแม้แต่น้อย กิจวัตรของพ่อท่านคล้ายที่ท่านถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่อาจจะละเลยก็คือ การนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าและแนวทางการประพฤติปฏิบัติที่ได้รับมาจากการแนะนำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ผู้ทรงคุณหลายต่อหลายท่าน ซึ่งท่านก็ได้นำมาฝึกหัดปฏิบัติด้วยตัวเองอย่างเชี่ยวชาญชำนาญ จนเป็นที่กล่าวขานของประชาชนทั้งหลายว่า ท่านเป็นพระภิกษุหนุ่มที่น่าเลื่อมใสยิ่ง ท่านนำสิ่งเหล่านี้มาอบรมญาติโยมอยู่เสมอไม่ได้ขาดแม้แต่กับพระภิกษุด้วยกันก็เช่นเดียวกัน หากมีการ ติดขัดในข้อธรรมข้อใด ก็ไม่จำเป็นต้องไปรบกวนพระผู้ใหญ่ ท่านสามารถให้การแนะนำในข้อติดขัดนั้นจนเป็นที่เข้าใจอย่างแจ่มชัดหมดสงสัยทุกครั้งไป ส่วนในด้านพิธีกรรมทางศาสนาก็เช่นกันท่านไม่เคยขัดใคร ถ้าการนิมนต์ให้ท่านไปประกอบพิธีนั้นๆไม่ขัดต่อศีลธรรมแนวทางการเจริญของพระภิกษุในพระพุทธศาสนาแล้ว ท่านเป็นอนุเคราะห์สงเคราะห์ด้วยความเต็มใจทุกรายไป กล่าวกันว่าในความเมตตาและการให้อุบายธรรมอบรมสั่งสอนญาติโยมของพ่อท่านคล้าย มีความแยบยลในกุศโลบายมีความเหมาะสมกับคนทุกระดับจิต แม้แต่บุคคลผู้มีจิตใจแข็งแกร่งเหี้ยมหาญในระดับเจ้าพ่อ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าพ่อหวยเบอร์เจ้าพ่อนักเลงโตนักเลงหัวไม้ หรือแม้แต่มหาโจรที่เหี้ยมโหดไม่เกรงกลัวบาปกรรม ไม่กลัวกฎหมายกบินบ้านกบินเมือง ยังต้องศิโรราบต่อกุศโลบายธรรมของพ่อท่านคล้าย ยอมกลับตัวกลับใจวางดาบวางปืนถอดเขี้ยวงาออกจากป่ามาอยู่ในบ้านในเมืองอย่างสุจริตชนทั้งหลาย ไม่น้อยรายที่ยอมโกนหัวปลงผมเพื่ออุปสมบทเป็นภิกษุ มาถือศีลกินเพลอยู่กับท่านจนตลอดชีวิต นอกจากพ่อท่านคล้ายจะเป็นพระนักเทศน์นักอบรมอันเป็นส่วนงานของการพัฒนาคนแล้ว ในด้านการพัฒนาวัดถาวรวัตถุในพระพุทธศาสนาและก็สาธารณประโยชน์ของสังคมท่านก็ไม่ได้ละเลย ท่านสร้างผลงานไว้ในสถานที่ต่างๆหลายแห่งด้วยกัน เริ่มแต่สร้างสถูปเจดีย์บรรจุอัฐิพระอาจารย์กลายไว้ที่วัดหาดสูง สร้างพระธาตุเจดีย์หน้าพระอุโบสถวัดยางค้อมอำเภอฉวาง ที่บนควนสวรรค์ตำบลนาแว ที่หน้าพระอุโบสถวัดสวนขัน ที่วัดจันดีอำเภอฉวางที่ถ้ำเขาขมิ้นบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่โคกไม้แดงตำบลช้างกลางอำเภอฉวางและพระเจดีย์ที่วัดคงคาเลียบอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา พระอุโบสถก็เช่นเดียวกัน ท่านสร้างไว้ให้หลายวัด เช่นที่วัดยางค้อมอำเภอฉวางปัจจุบันนี้เป็นอำเภอพิปูน ที่วัดท่าเรืออำเภอนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่วัดขันเงินอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ที่วัดพุทธาวาสอำเภอเบตงจังหวัดยะลา นอกจากนั้นท่านยังได้สร้างมณฑปรอยพระพุทธบาทที่เกาะแก้วพิสดารจังหวัดภูเก็ต สร้างพระพุทธไสยาสน์ที่วัดชัยมังคลาราม ในเกาะปีนังประเทศมาเลเซียเป็นต้น สำหรับส่วนที่ท่านได้บูรณะก็มีไม่ใช่น้อยเช่นพระเวียนในวิหารคด บูรณะเจดีย์พระปัญญาในพระบรมธาตุวัดหน้าพระธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราช และที่ไม่ปรากฏบันทึกไว้ก็อีกหลายสถานที่ ด้านสาธารณประโยชน์ก็เช่นกันที่สำคัญก็คือท่านได้สร้างถนนสายวัดคงคาเลียบ ขุดช่องเขาหูทะลุถึงอำเภอฉวาง วัดมะนาวหวานจันดีถนนสายจันดีเขาธงเป็นต้น ด้วยผลงานอันยิ่งใหญ่หลายประการที่ว่ามานี้ ใช่ว่าจะมีผู้หนึ่งผู้ใดสามารถสร้างขึ้นมาให้สำเร็จได้โดยง่าย แต่พ่อท่านคล้ายท่านทำได้ และทำสำเร็จมาแล้วซึ่งสิ่งเหล่านี้ย่อมแสดงให้เห็นถึงบารมีธรรมของท่านได้อย่างเด่นชัดว่า ท่านเป็นผู้ที่บริบูรณ์ด้วยบุญญฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์อย่างพร้อมมูล โดยในส่วนของบุญญฤทธิ์ก็เกิดจากการประพฤติศีลปฏิบัติธรรมนั้น สิ่งนี้เพียงประการเดียวก็ใช่ว่าจะบันดาลให้ผลงานดังกล่าวเกิดขึ้นได้โดยง่าย ในส่วนอิทธิฤทธิ์อันว่าด้วยฤทธาปาฏิหาริย์ที่เกิดการประพฤติปฏิบัติธรรมแก่กล้าด้วยอภิญญาญาณ ด้วยคุณแห่งวิชาอาคมพุทธเวทไสยเวท พ่อท่านคล้ายนี่มีอย่างเปี่ยมล้นจนกล่าวได้ว่าไม่จบโดยง่าย นอกเหนือจากสัจจวาจาอันศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าแล้วสิ่งที่เล่าลือว่ามีมนต์ขลังยิ่งนักของพ่อท่านคล้ายก็คือน้ำมนต์ทิพย์ มีอานุภาพเหมือนกับทิพโอสถสามารถรักษาโรคได้สารพัดโรค ในวันหนึ่งมีผู้มาขอน้ำมนต์จากท่านมากมายเอาไปรักษาที่สร้างความทุกข์ทรมานให้กับเขาบ้างเอาไปปัดเสนียดรังควานที่บ้านเรือนบ้าง สร้างความเป็นสิริมหาโชคให้กับร้านค้าสถานที่ประกอบกิจการบ้าง นอกจากน้ำมนต์ทิพย์ก็ยังมีชานหมากน้ำหมาก ชานหมากนั้นถือว่าเป็นชานหมากทิพย์เหมือนกันเป็นของดีที่มีผู้นำไปใช้ได้ผลในทางแคล้วคลาดและเมตตามหานิยมป้องกันคุณผีคุณคน แต่ถ้าท่านเอาปรอท ผสมลงไปอีกทำการปลุกเสกอีกครั้ง ก็จะเป็นลูกอมทิพย์เพิ่มอานุภาพด้านมหาอุดคงทนต่อคมมีดศัตราวุธทุกชนิดปืนยิงไม่ออก ส่วนน้ำหมากก็เช่นเดียวกัน ผู้ที่ไปขอรับชานหมากแต่ว่องไวสู้คนอื่นไม่ได้มือสั้นกว่าคนอื่นก็คว้าไม่ทันสักที ก็พากันหาผ้าขาวมามอบให้ท่านบ้วนน้ำหมากให้ ถือกันว่าเป็นผ้ายันมงคลที่มีอานุภาพไม่ยิ่งหย่อนกว่าชานหมากเลย ซ้ำยังสามารถป้องกันอัคคีภัยให้แก่บ้านเรือนได้ด้วย มีผู้ประสบมาแล้วมากราย ซึ่งก็น่าแปลกใจที่สิ่งเหล่านี้ไม่มีอักขระยันต์อะไรกำกับเลย แต่ก็ขลังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก สิ่งนี้ก็พอจะเป็นข้อสังเกตได้ว่าความเข้มขลังทั้งปวงไม่ได้เกิดจากสิ่งอื่นเลย แต่เกิดจากฤทธิ์จิต ฤทธิ์ ของจิตที่ทรงพลังอำนาจในธรรมเนียมเพียงประการเดียวเท่านั้น ในเรื่องของพลังอำนาจจิตนี้ก็เหมือนกันเพราะท่านคล้ายสามารถทำการใดๆได้อย่างมหัศจรรย์พันลึกมาก แม้แต่ต้นไม้ใหญ่ชนิดหลายคนโอบ ท่านยังสามารถเพ่งจิตแล้วตัดให้ขาดได้โดยอาศัยน้ำเป็นสื่อเพียงครึ่งแก้วเท่านั้น ท่านเพ่งน้ำในแก้วจนแก้วขาดตามรอยปริมาณน้ำที่ใส่ไว้ในชั่วพริบตา พอแก้วขาดต้นไม้ใหญ่ก็ขาดโค่นลงมาด้วยอย่างฉับพลัน สำหรับเรื่องเหรียญเนี่ยเครื่องมงคลของขลังอย่างอื่นเพราะท่านคล้ายท่านไม่ได้สร้างอะไรไว้มากนัก แต่ที่มีอย่างแพร่หลายในทุกวันนี้เกิดจากผลงานของบรรดาลูกศิษย์ที่มีความเคารพศรัทธาในท่านอย่างเปี่ยมล้น ทำขึ้นภายหลังจากที่ท่านมรณภาพแล้ว แต่ก็มีความขลังและศักดิ์สิทธิ์ไม่น้อยเพราะว่ามีรูปท่านอยู่ การสร้างก็อาศัยบารมีของท่านทำขึ้น เพราะท่านคล้ายอยู่เป็นมิ่งขวัญของปวงชนทั้งหลาย ในฐานะเจ้าอาวาสวัดสวนขันเป็นเวลา 65 ปี ได้กระทำกิจอันเป็นประโยชน์ไว้ในพระพุทธศาสนาและสังคมอย่างมากมาย ท่านก็ถึงแก่การสังขาร มรณภาพลงอย่างสงบณโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ากรุงเทพ วันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2513 เวลา 5 ทุ่ม 5 นาที สิริอายุได้ 8 รอบ 96 ปี บวชได้ 75 พรรษา แม้ว่าพ่อท่านคล้ายจะละสังขารไปแล้ว แต่คุณงามความดีและเกียรติคุณของท่าน ก็ยังคงอยู่ในจิตใจของสานุศิษย์ผู้เคารพนับถือทุกท่านอย่างไม่เสื่อมคลาย ท่านยังเป็นพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ของชาวใต้และของทุกๆคน จนกระทั่ง ปัจจุบันวันนี้ครับ